ประเทศไทย ROV ใครก็ได้
แนะนำเพจซื้อขาย ID เกม ROV ที่ดีที่สุดมีตั้งแต่ 300 บาทถึง 10,000 บาท อัปเดต ID ใหม่ทุกวันปลอดภัยแน่นอน 100%สำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อขาย ID เกม ROV สามารถทักเพจแอดมินฟองมาได้เลย เดี๋ยวทิ้งลิ้งเพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DNA Channel นะสำหรับวันนี้กูก็จะพามาดูเกมที่กำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ณตอนนี้นะนั่นก็คือการเจอกันระหว่าง IT City Bacon ปะทะกับ Alpha Red ใน Pro League ซีซั่น1คือหลายๆคนอาจจะงงนะว่าทำไมถึงพามาดูเกมใน Pro League ซีซั่น1นะอันนี้คือถ้าใครไม่ได้อยู่ในกลุ่ม DNA กูเชื่อเลยว่าน่าจะงงพอสมควรนะคือมึงก็อยากว่าตอนนี้ในกลุ่ม DNA มันกำลังเป็นประเด็นกันอยู่นะกับการกลับมาของชายคนนี้นะนั่นก็คือกัดกัดนะเจ้าของวลีเด็ดที่พูดว่าประเทศไทย ROV ใครก็ได้นะคือมึงก็อยากว่าที่มาของวลีเด็ดนี้นะมันมาจากเกมนี้นี่แหละนะทุกคนนะอันนี้คือ Pro League ซีซั่น1นะแล้วก็นี่คือสัปดาห์ที่6นะคือมึงก็จะว่าตอนนั้นคือทีมเบคอนเนี่ยนะคือไม่แพ้ใครเลยนะทั้ง 6 สัปดาห์นะคืออย่างมากอ่ะก็แค่เสมอนะและนี่คือบาดแผลแรกของเขานะแล้วคนที่สร้างบาดแผลแรกให้กับเขานั่นก็คือทีมอัลฟาเลสที่นำทีมโดยกัดกัดนะเรียกได้ว่าเป็นประเด็นพอสมควรนะในช่วงนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะเจ้าของวลีเด็ดเนี่ยนะเขาเล่นไว้ได้โหดแค่ไหนทำไมหลายๆคนถึงพูดถึงเขาจังนะเพราะตอนนี้คือในกลุ่ม DNA กูพูดตามตรงแล้วโอ้โหโพสต์ไหนที่แบบพูดเกี่ยวกับกัดกัดที่แบบโอ้โหคนไลค์300 400ไลค์ตลอดนะคือแบบเป็นประเด็นถกเถียงกันมากนะเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่านะว่ามูลาดของกัดกัดโหดจริงหรือว่าแค่คำคุยนะทุกคนนะ
ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าเป็นในกองโจรเล็กๆเนี่ยลิปโป้ของเต๋าก็ยังแข็งแกร่งอยู่ครับ และอึดเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่ามี passive ของทางด้านของลัมเบอร์
ครับ SD ครับบอกทีเพื่อนเพื่อน หลอกล่อไปทีเรายังไม่เก่งตอนนี้
ลีมิกบอกว่าไม่ได้ดันป้อมหรอกเดี๋ยวอยู่เคลียร์เนี่ยอยู่กันยันจบอ่ะ
ไปไหนไปด้วยแต่ว่าซูเปอร์แมนวิ่งเร็วกว่าฮะ เดี๋ยวนี้เรียกว่าวิ่งเรียกว่าเปิดพัดลม
เหมือนเพื่อนในทีมเปิดพัดลมค้างไว้
เอาครับเกี่ยวได้ด้วยเชนแลนด์ครับ
ดูความแข็งครับ ดูความแข็งของทางด้านลัมเบอร์
อย่าไปยุ่งนะประมาณว่าอย่าไปยุ่งนะ เก่งไม่อยู่กับเพื่อนครับลัมเบอร์ฮะ ตีแบบเบอร์เผลอๆครับแล้วเจอกันครับและได้ฮะอภิต้าดอกอนตัวเองครับเอ็นเคเครับที่เล่นลัมเบอร์ support ครับและดูครับรีเวลขึ้นมาแบบนี้ครับไอทีเต้เบคอนแยกครับและเสียไปอีกหนึ่งตัวฮะ
เอาแล้วได้ด้วยฮะ เอาแล้วมิสเตอร์ซันมา
โอ้
โอ้
1-3ครับสกอร์คิวอัลฟาเรสกลับมานำ
แกมี damage ไปล้าจากตรงไหนครับลัมเบอร์เนี่ยครับ
งงครับ
คือเต๋าอะกำพันนิดไว้นานแล้ว
ไม่ได้ใช้ด้วย เข้าไปเคาะครับผมว่ามันมีผลที่ท่าแรกของลัมเบอร์ที่มันลด damage คู่ต่อสู้
อ๋อ
และทำให้เขา damage ไม่พอ
คือลัมเบอร์ไม่ได้แรงหรอกฝั่งเขาเบากว่า
โอ้ดีหวดป้อมครับและคีปยังอยู่ครับและมอสเสียป้อมช้าอยู่แล้วครับด้วยตัวเองเป็นตีมี่ครับและเสียป้อมไปก่อนนะฮะ โอ้ first tower ครับฝั่งอัลฟาเรสได้ไปครับกลายเป็นดูเหมือนจะมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่ง
อัลฟาเลสที่มีปัญหาในเรื่องการที่คอมฮีโร่ต้องหา item เยอะต้องใช้เงินเกือบทุกตัวแต่ว่ากลับกลายเป็นเล่นเกมเร็วได้ครับ แต่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วด้วยว่ามูลาดเกมเร็วเนี่ยมันน่ากลัวเพียงใด
เอาครับตอนนี้นี่ยิ้มเรียกว่าริมปากถึงรูหูหรือยังฮะโอ้แอสซูเดบิว
แต่อย่าลืมนะครับว่าเขามีรอเรียว
วันทู ครับผม
ผู้พิชิตทุกสิ่งได้
นี่ครับและเต๋าเหมือนโมโหเชลี่ครับเมื่อกี้เชลี่นายไม่ได้ตีใช่ไหมแล้วตีเผื่อนาย
โอ้แล้วดูเต๋า แล้วมิสเตอร์ซันอ้อมฮะ
และยัง ไม่จบครับมิสเตอร์ซันมาแล้วครับโอ้โหนี่ครับตีแบบ one two one two โอ้โห
โอ้ โอ้แล้วดู007เลยครับยิงไม่เข้าครับยิงเคสตัวเองไม่เข้าฮะ
ครับ แหม โอ้กว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้วฮะผมพูดตรงๆ เมื่อกี้
แหมก็ต้อง
คือ test อะเข้าใจว่า test อะ
หวังพึ่งมีมาร์กแล้วครับตอนนี้
เอาครับแล้วมิสเตอร์ซันครับอยู่ในวงล้อมครับแล้วมีเคสเตเข้ามาครับมิสเตอร์ซันครับยังเอาตัวรอดด้วยไลที่ซ้ายครับและดูครับใช้
โอ้เพื่อนฮิวให้
skill เอสเตอร์ปิดทางไว้ครับและลีมิกมาไถสวยงามครับและดูว่าคนตายจะกลายเป็นมอสหรือเปล่าครับตายจริงครับแต่ว่าลากGusGusYไปด้วยฮะแต่เต๋าครับยังคงไม่จบครับเหมือนโมโหใครมาวะเต๋า
อุ้ย
กลับไม่ได้เต๋าจะขอฆ่าหนึ่งตัวแต่ตัวเองไม่ไหวอะ
แม่เต๋าแกเกลี้ยวกล่อมมาจากไหนฮะแต่ว่าระหว่างที่ทุกคนนัวกันไปแล้วแน่งานของเขา
คือเหมือน ฮะ งานของเขา ตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาของเขาช่วงเวลาของเขาจะหลังจาก5นาที
ใช
คือต้องมีรถมาช่วยตีตอนนี้ยังไม่ค่อยมี
่
damage
นี่ครับแล้วแอบมาเอาแอปเปิลดากอนกันครับทางด้านของ Artificial เบคอน
โอ้ขอบ้างครับตัวแรกนี่ข้องใจจริงๆครับน่าจะแบบฝังตาตึงอยู่ในทีมไอซีที่เป็นคอนว่าถูกแย่งไปได้ไง
โอ้
เอามาอีกแล้วเต๋าครับแล้วไม่มีป้อมเลยครับเชอรี่ฮะ ต้องคิดดีๆครับจะโบกหรือจะถอย แต่เต๋าเหมือนจะไม่สู้ครับ
แหมช้างที่ว่าตายยากๆนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่ารอบนี้โดนสุภาพบุรุษ20 บาทของเราไล่เคี่ยนนะฮะ แล้วหมอเจอกันจังหวะนี้สตันเตชาโดเข้าไปเต็มเต็มแม็กแต่ว่ารีมิกไม่ได้เข้าไปเติมนะครับวางแถบจากด้านของ 007X ครับ
เอาครับ
แล้วยิงทางด้านของมังกรเล็กอยู่ฮะ
อันและเชนแลนครับเกี่ยวไว้ฮะ
แล้วอินเวดเลดบัฟเลยครับ
เข้ามาตีครับและได้ไหมใครได้ไปครับและเลดบัฟไม่เห็นฮะ โอ้ครับแล้วเหมือนครับรอเรียของมีมาร์คได้เสร็จปั๊บครับแล้วเข้าเออยู่กลางวงแล้วโดนถ่ายกลับมาโดยรีมิกครับแล้วตัวเองกลับไม่ได้เอสปิเตอร์ก็ไม่ออกอะ
โอ้โหดู
และดูเต๋าครับเพื่อนบอกว่าไว้ก่อนใจเย็นและดูครับคนหนึ่งครับไปแล้วฮะ
มิสเตอร์ซันนะมิสเตอร์ซันอยู่บนนะ
ไม่ใช่ฮะมิสเตอร์ซันโดนอยู่ก็จริงครับดูครับมิสเตอร์ซันครับฆ่ามอสได้ครับแต่มอสเกิดมาด้วยบิลลิ่งกับโบฮะแต่ดูด้านล่างครับโอเมนฮะแยกแล้วครับ
จะไปแล้วครับ ไปแล้วครับมา
เอาแล้วเคียนไปที่เชอรี่
โอ้เดินข้ามเชอรี่ไปตีเลยครับ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วดูเต๋าครับเต๋าก็มาแอบตีป้อมฮะ
เอาครับ หลอกล่อครับเหมือนว่าโอเมนจะเป็นคนแยกดันแต่ไม่ใช่ครับเป็นเต๋าเนี่ยตีแม่งทั้งคนทั้งป้อมครับและอิมเพลครับเก็บมอสได้และมอสไม่มีบิลลิ่งกับโบครับรอบนี้ตายจริงครับไม่อิงนิยาย
โอ้แล้วอิมเพาใส่มอสไป
ครับผม
รีมิกมาครับ
เอาครับไล่มาครับเต๋าครับที่ดูครับพยายามจะอึดครับและใช้ครับ Dimension Slash กดดันเอิร์ธสปิเตอร์ขวางเต็มเลนเลยฮะทำให้เอซิตี้เบคอนไม่กล้าที่จะเข้าไปครับแต่ด้านหลังครับเอสดีครับเข้ามาครับโอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้ามา
สปิเตอร์สวยฮะ มิสเตอร์ซันครับ
team fight ครับสำหรับเอสดีและเก็บดับเบิลตัวเล็กได้และเก็บรีมิกไปได้หนึ่งเป็น double kill จากเอสดีที่เล่นโอเมนไปแล้วครับและเชลลี่โดนเก็บไปอีกหนึ่ง kill กลายเป็น5-9ที่นำไปสำหรับอัลฟาเรนและมีมาร์คโดนไล่จากมิสเตอร์ซันครับและขออีกหนึ่ง kill ฮะและเป็น double kill จากมิสเตอร์ซันที่ได้ไปเสียไป4เลยครับ
5-10ครับ หยุดอัลฟาเลสไว้ไม่ได้แล้วฮะ
ครับผม เอาครับและได้ไปอีกหนึ่งป้อมครับแล้วเหมือนจะไหลไปที่ Dark Slayer ครับอัลฟาเรส โอ้โหนี่จะเป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกของ ICT เบคอนเหรอฮะ
ดู
โอเค นะฮะ
โอ้แล้วเข้ามังกรใหญ่ต่อนะครับดูเคียนนะเคียนนะเคียนนะ ดูเคียนเคียนเคียน
บาดเจ็บฮะ โอ้นำมาแบบนี้ แต่ผมเมื่อกี้ผมเกินเหนือความคาดหมายที่ SD มาร่วม team fight กับเขาเนี่ย
เฮ้ยเขาต้องมาแล้วคุณ damage แล้วตอนนี้เป็นตัว damage แล้ว
แต่นี่ฮะกลับไปหน้าที่เดิมละ
เป็น carry แล้ว
แยกครับ โอ้แล้วดูครับช่วงนี้ครับที่ ICT เบคอนต้องเก็บให้ได้ครับและเต่าครับเหมือนจะโดนอยู่ได้ฮิทัชโชครับเอาตัวรอดออกไปได้ครับโอ้
โอ้รอดครับ
เพื่อนร่วมทีมครับเดินกดดันไม่ให้เขาฝ่าป้อมเข้ามาฮะ
แล้วต้องเปิดแล้วล่ะครับ
อ้าวเปิดที่ Dark Slayer ครับ ICT เบคอน ตีลิงครับตีลิง เอาครับนี่ปีลิงต้องตีลิงครับและกัดกัดวายครับเดินมาเช็คครับแยกล่างตายไว้ด้านหลังครับแล้วเข้าไปครับไม่ทันครับเก็บไปได้ก่อนครับสำหรับทีซีเบคอนกับ
แล้วพุ่งเข้าไปเลยฮะ
Dark Slayer ที่เขาได้และมิสเตอร์ซันโดนไล่โดยเชลลี่ครับและตามมาด้วยมอสครับแต่ว่าฆ่าเชลลี่ได้มิสเตอร์ซันและกดอดูดันครับและพยายามจะใช้
อ้าว
skill ครับยื้อตัวเองครับและนี่ไซขึ้นไปด้านบนครับเอาตัวรอดไปได้ครับและเกเซครับเข้ามาช่วยแบบนี้ด้านหลังลีมิครับเหมือนจะอยู่
โอ้รอดด้วยครับ
position ที่ผิดพลาดครับและโดนฆ่าไปหนึ่งคนครับและมีมาร์คครับกดอดูดันพยายามจะ spam skill ใส่มิสเตอร์ซันและฆ่าไปได้เป็น double kill แต่ตัวเองก็ไม่รอดเหมือนกันครับและตอนนี้ครับมอสครับเข้ามาช่วยทางฝั่งของดับเบิลโอเล็กเพื่อที่จะทำให้เขาได้ยิงแต่ดูเต่าครับความดุดันของเขาไล่ยิงครับไล่ตีครับจนตัวเองครับไม่ไหวแล้วค่อยถอยฮะแต่ด้านล่างครับโอ้ดูฮะ เข้ามายังไงไม่รู้ครับและ SD ครับมาเล็งที่นะครับดับเบิลโอตัวเล็กครับโดนยิงอยู่และมิสเตอร์ซันเข้าไปตีและฆ่าครับดับเบิลโอตัวเล็กได้ฮะ
โอ้โหกัดกัดนะ กัดกัดวายจบชีวิตของ 007X ฮะ
เดินอยู่นานครับแต่เดินได้ไม่สุดครับดับเบิลโอตัวเล็กกับลินดิสของเขา โอ้และสกอร์มาเป็น 14-8 ครับได้ Dark Slayer ไปไม่มีผลอะไรต่อทีมเลยครับ ICT เบคอน
หยุดยากนะครับความร้อนแรงของอัลฟาเรสในวันนี้
โอ้น่ากลัวจริงๆครับอัลฟาเรสในวันนี้ครับ โอ้ผมก็ยังข้องใจกับเต๋านะว่ากดแคสใครมาครับและดูฮะเคเจครับพุ่งทะลุกำแพงไปได้ครับแล้วมอสพยายามจะตันต่อครับมิสเตอร์ซันครับยิงอยู่ด้านหลังครับบอกเคเจครับถอยเข้ามาเรื่อยๆโอ้โหแล้วอึดจริงอะไรจริงฮะ item มีอะไรบ้างครับขอดูหน่อย
ผมขอดูของลัมเบอร์หน่อยครับ แกใส่ rune อะไรมาครับ
โอ้ คือแบบของยังไม่ได้สุดนะ มีโล่อันนึงนะฮะแล้วกำลังจะขึ้นเป็นเกราะอีกอันนึงฮะ โอ้ เอาครับตอนนี้ต้องมาดูฮะหลังจากได้ Abyssal Dragon ครับสำหรับไอทิตี้เบคอนและเล็งไปที่มิสเตอร์ซันตรงกลางฮะ และแยกดัน2ทางครับอัลฟาเรสครับทั้งเต่าด้านบนและโอเมนด้านล่าง
แหมแล้วใครไปเจอโอเมนนี่ก็ต้องบอกครับว่าตอนนี้ฝันร้ายทั้งนั้นครับ
เอาครับโอเมนเจอหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วแต่ว่าดับเบิลตัวครับเข้าไปพยายามจะเก็บที่ป่าตัวเองแต่โดนเก็บแทนนะดักไว้ได้ดีฮะและลีมิครับอยู่ในเลนครับซูเปอร์แมนที่บินไม่ออกครับโอ้แล้วพยายามจะกด Ultimate Domination ครับแล้วหนีออกไปได้ เรียกว่าเอาตัวรอดแบบหืดขึ้นคอ แต่ดูครับเชอรี่ครับด้านล่าง โอ้เจอหน้าโอเมนโอเมนเหมือนแบบ เอาละรอก่อนรอก่อน ตอนนี้รอก่อน
แหมตอนนี้นี่บอกเลยครับว่าพร้อมจะขังทุกตัว
ครับ
ดู item โอเมนครับ น่าจะขึ้นเป็นไกอานะฮะอาจจะผมว่าน่าเป็นกันเวทน่าจะเป็นทอยมากกว่า
แต่อาจจะที่เป็นไกอานะ
เป็นทอยครับเป็นทอย
อ๋อเป็นทอย เป็นของเล่น แต่มิสเตอร์ซันครับเจาะเกราะมาอีกครับอีกอันหนึ่งครับเจาะเกราะเวทนะฮะ ยิงแรงแล้วมิสเตอร์ซัน ในขณะที่มีมาร์คครับ แต่เหมือน damage ออกมาไม่ทันนะ โอ้
แต่2เกมนี้ลิดิสไม่ได้ยิงจริงๆนะครับพอเจอลัมเบอร์เข้าไป
คือได้ยิงแค่ลัมเบอร์ ตัวอื่นเข้าไม่ถึงเลย
ไม่นับได้ไหมไอการยิงลัมเบอร์เนี่ย
และเปิด smite แล้วด้วยครับมีมาร์ค โอ้ต้อง smite เคลียร์ creep ครับ ไม่ได้ smite เพื่อ fight ฮะและตรงนี้ครับมีคนโดนอยู่นั่นคือมอสครับและพยายามจะกระโดดหนีออกมาด้วย flicker และบิลิงอโบ
โอ้โดนเออร์เทพิเตอร์ครับ
ไปครับแต่ว่าเกิดมาอีกหนึ่งชีวิตแน่นอนครับแต่ด้านหลังครับกัสไวถอยแล้วครับรวมถึงเกสเซรวมถึงเพื่อนของเพื่อนของอัลฟาเรสและรีมิกไล่ตามครับหรือว่ามิสเตอร์ซันยิงรีมิกครับไม่ตายด้วยทันเดอร์เบิร์ดฮะแต่ว่ามีคนตามไปต่อครับแต่โรเซ่ครับเหมือนว่าจะโมโหล้ำหน้าเข้าไปไล่ยิงฝั่งตรงข้ามครับแต่เหมือนไม่ไหวก็ถอยฮะเอาครับและเหมือนจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับเต๋าครับเปิด Impale มาครับไม่โดนใครฮะ และมีครับเพื่อนร่วมทีมของทีมอัลฟาเรสมาหมดนะครับที่บนหน้าจอครับ SD เลือดเต็มมาครับทำให้ไอทีตี้เบคอนไม่กล้าครับ และไปแยกดันต่อ
แยกย้าย แยกย้าย โอ้เฟลเลตทูครับจากด้านของกัสกัสวายที่เล่นมูราด
และดูครับ SD ฮะ ตอนนี้
007X ออกเฟิร์สออกฟอนต์เคปมาครับ
ครับ
ฟอนต์เคปนี่คอมโบกับทางด้านของอัลติเมทของ
ดูครับสโลฮะแต่ดู
ลิดิสด้วย
SD เหมือนจะไม่แคร์ยิงแทบไม่เข้าฮะ เอาครับและ Abyssal Dragon ครับถูกเปิดโดยทางฝั่งของ ICT Bacon ครับและ Dimension Slash ไปแบบนี้ครับและได้ Abyssal Dragon ไปครับอัลฟาเรสทางนั้นที่ ICT Bacon เปิดก่อนครับ โอ้บีบทุกหัวใจฮะบีบทุกจังหวะฮะ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นอย่างไรครับแต่ตอนนี้มาดูกันก่อนครับรีมิกครับเข้าไปกระแทกใส่ฝั่งตรงข้ามครับแต่ไม่สามารถที่ปกป้อง blue buff ตัวเองได้
แกก็แยกดันตามสูตรนะครับโอเมนะ
ใช่ครับดูครับต้องมี1คนครับกลับมาเฝ้าเลนโอเมนนะฮะที่เป็นหัวหน้าคีปนะตอนนี้ เอาครับเจอหน้าครับเอาแล้ว
ปั๊บเจอ 07S อุ้ย
เป็นดับเบิลโอตัวเองได้ไปฮะโอ
อุ้ย้
ยแค้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ด้านล่างครับ 1-1 กันแล้วฮะเชอรี่กับโอเมน ด้านบนก็บวกครับแล้วมอสครับกำลังจะตายแล้วเปิดพี่กับโบครับชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาฮะเฮเซครับเดินเข้ามาขวางไว้ครับ แต่ดูด้านล่างไม่ 1-1 แล้วนะฮะโอเมนเรียกเพื่อนแล้วครับ
โอ้เต๋าก็ดันป้อมดีครับ
เอาครับเชอรี่จะบ้าบวกหรือเปล่าครับเข้าไปครับใช้เทออฟโปรชั่นครับได้ดีอยู่ครับไม่โดนขังโดยโอเมนฮะโอ้เป็นจังหวะเนี่ยที่มันเสี้ยววินาทีต้องใช้ให้โดนแต่กัสกวายตายเองฮะ
ชาโดก็ดันป้อมดี โอ้แกตีแต่ป้อม
และเอสดีครับรอดไปได้ เอสเอครับโดนไล่ออกจากป่าครับโดยดับเบิลโนตัวครับตอนนี้ไล่ยิงครับและดูครับติดสโลและลิมิครับเข้าไปไล่ไถแบบนี้ครับเก็บเคสเอได้และเต๋ายืนวัดแต่เจอพระจันทร์ครับลำแสงครับเซเลอร์มูนนะโอ้เปิดเผยตำแหน่งครับและกำลังจะโดนลงทันอยู่ครับและดูครับจะตีใครดีครับตีลิมิกโดนดับเบิลโนตัวเองตีดับเบิลโนตัวเองโดนลิมิกและมีมอสเข้ามาพยายามจะลาดแต่ไม่สำเร็จนะโอ้เป็นคิวครับของทีมไอซีเบคอนไปครับ
โอ้ไปไม่ถึงฮะ ตัดภาพไปเลนล่างครับ ตัดภาพไปเลนล่างฮะ
เอาครับตีครับตีเพลินตีเพลินครับตีเพลินครับเคียน
มาแล้วฮะโอเมนฮะ มีใครกลับมาไหม
เคียน
มีใครกลับมาไหมแล้วช้างไม่กลัวด้วยขอที่ป้อมไหมไม่เอาไม่เอา
โอ้แล้วเหมือนจะ ไม่ตีครับไม่เอาฮะและไปที่ดาร์คสเลเยอร์ทันทีครับอาทิตย์เบคอนกับจังหวะได้เปรียบแบบนี้ โอ้ยและไปครับตีครับได้ damage เพิ่มมา 30% แน่นอนครับไม่มีใครมาขวางครับโดยทางฝั่งอัฟเรส
buff นี้จะทำให้กลับมาได้รับชัยชนะได้หรือเปล่าครับ มา buff Dark Slayer นะฮะไอทีซิตี้เบคอนต้องใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุด
แต่จังหวะเสี่ยงเมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะถ้าดึงนานกว่านี้นี่โอเมนถึงหน้าป้อมแล้วนะ โอ้
ปล่อยแกเกี้ยเนี่ยป้อมนี่แป๊บเดียวนะครับ
ใช่ครับดูของ
มูรามาสะนี่มาแล้วนะครับ
แกมาครับ
อันสุดท้ายนี่ผมมองว่าน่าจะเป็น Shield of Loss คือใครโดนขังกับแกตีช้าแน่นอน
โอ้ แต่เมื่อกี้ครับ คือ ดักไอเดสเอมเบรสเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าใช้ในจังหวะกด Chaos Protection พอดีเนี่ยมันจะหายไปนะครับ คือต้องกดในจังหวะที่ใช้พอดี ก่อนหรือหลังไม่ได้เลยนะฮะ มันเป็นเสี้ยววินาทีต้องวัดใจกันครับแต่ว่ามันมองง่ายตรงที่ว่านะครับเวลาใช้ Death Embrace เนี่ย
จะพุ่ง
มันจะพุ่งมา เอาครับและเคสเอครับโดนขาป้อมตัวเองครับมอสไล่ออกไปครับและดูครับดับเบิลโดไม่ยิงป้อมครับยิงคนก่อนฮะเคลียร์คนก่อนค่อยเคลียร์ป้อมครับและเคสเอคิดว่าหนาตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่อย่างที่เพื่อนร่วมทีมเขาคิดแล้วครับยืนไม่ไหวครับและต้องเรียกเอสซีครับมาช่วยกันป้อมฮะและลีมิกครับดันต่อด้านบนครับแยกคนเดียวครับโอ้ ดูครับตอนนี้ครับไอซิเบคอนเหมือนจะคุมสถานการณ์ได้ฮะ
แต่ว่า buff นี้ก็ไม่ได้อยู่กับเขาตลอดไปนะครับ buff ใกล้จะหมดนะ
และหมดเรียบร้อยครับ กลับมาพยายามที่เคลียร์คลิปครับเอาครับ กองคิวไม่ต้องพูดถึงครับเงินโดยรวมครับไม่มีค่าแล้วฮะ ตอนนี้คนจะมีค่าต้องเลือดหมดครับ แล้วถึงจะตาย ไม่หาครับดูเกมกันต่อ
โอ้ตึงขนาดนี้คุณไม่ขำแล้วฮะ
ใช่ครับ ใช่ฮะตอนนี้มาดูด้านบนครับและกลายเป็นว่าครับมอสโดนตรึงครับด้วยเดนเอฟเรสครับและดูครับพอขังเสร็จปุ๊บครับผิดพลาดหรือเปล่าครับและโดนฆ่าไปแล้วครับชัตวายครับเอสดีครับโดนฆ่าไป1ตัวครับ
เอาแล้วขังแล้วขังแล้วหนึ่งตัว เอาการวาย
1-1 เก่งก็จริงครับแต่ว่า team fight มันสู้ไม่ไหวครับสำหรับโอเมนครับและอัลฟาเรสครับอยู่ในการที่ย่ำแย่ครับมีมาร์คเข้าไป burst damage ใส่ครับอนุรัตน์หลบครับป้อมได้ก็จริงครับแต่ตอนนี้ด้านบนครับดับโนเซครับเก็บป้อมทางฝั่งของอัลฟาเรสได้แล้วฮะแต่เลือกที่จะถอยต่อไหมเหมือนจะถอยครับไม่มีตัวแทงครับทำให้ต้องจากไปครับแต่ว่าอัลฟาเรสครับแย่แล้วฮะ
เอาวิมาตายครับ แต่รีมิกโดนอยู่ฮะ
เสียป้อมด้านบนไปแบบนี้
โอ้ต้องบอกนะครับว่าพอฟื้นมาเนี่ยแล้วตอนนี้
นี่ครับ
late game ครับเล่นง่ายกว่าครับ IT City เบค่อน
โอ้
แล้วลัมเบอร์ท้ายเกมนี่อึดอย่างเดียวนะ
อาฟ
damage ไม่มีนะครับ
ใช่ครับ และสิ่งที่ไม่เหมือนกับเกมแรกครับฝั่งอัลฟาเรสไม่มีตัวเปิดฮะ
ไม่มีช็อคนะครับไม่มีเดดฟอร์มอโบนะฮะ
ใช่ โอ้ทำให้ตัวอย่าง SD ต้องไปเลือกขังใครสักคนนะครับ และไปโดนมอสถ้ามอสมีบลิงกับโบครับอยู่แล้วฮะ เอาครับจับไปโดนครับวิ่งครับคือหนีเสร็จปุ๊บ
โอ้จับยากจับยาก
ใช่จับยากครับไม่โดน slow จังหวะแรกจริงจับยากฮะ
ดูวิ่งเป็นนารูโตะเลยครับ
ครับผม
แล้วกัดวายเมื่อกี้นี้นี่เอาละครับแล้วเต๋าฮะเสร็จแล้วเส้ร็จ
โอ เต๋าครับ เคสเอที่ว่าอึดที่สุดในทีมยังล้มเร็วครับและเต๋ามีแต่ damage ครับของแท้งมีน้อยฮะไม่แปลกใจ
โอ้ลีมิกออกก่อเกิดมาครับ
กะว่าเข้าไปกลางวงแล้วปี๊ดขึ้นมาหรือเปล่า ดูครับตอนนี้นี่ของเต็มเอียดกัน6ช่องฮะวัดกันที่ team fight และจังหวะการใช้ skill ล้วนๆครับ โอ้ คือตอนนี้เนี่ยฝั่งไอซีซีเบคอนได้เปรียบมากตรงที่ว่าเชลลี่สามารถเข้าไปเปิดแชร์เวอร์ชันและปล่อยให้ดับเบิลโอเจเอกยิงป้อมอย่างเดียวได้เลย
แล้วก็มูลาดกัดวายพอไม่มีคีปให้สแต็กนี่บอกเลยครับว่าเด่นน้อยลงเยอะ
ครับ ใช่ครับเกมตามของมูหลาดเราก็รู้ๆกันดีครับมันเล่นยากฮะ และดูครับ Dimension Slash แทบจะไม่ออกมาฮะ
โอ้พยายามเคลียร์คีปครับ
พยายามเคลียร์ creep ก็จริงครับแต่ดูครับดับเบิลโอครับเปิด3ปุ่มและยิงแต่ป้อมเปิด3ปุ่มและยิงแต่ป้อมคนจริงเขายิงป้อมและกัตวายเข้ามาครับแต่ Dimension Slash ไม่ได้ stack ไม่ครบครับ ได้แค่เข้ามาและกด 5-2 แล้วจากไป
ได้แต่ล็อตเกาะนะครับอันนี้ครับได้พันซะหน่อยครับได้แค่3ครับไม่ครบ4ฮะ
แล้วเหมือนจะรอนะครับเลนบนดันเข้ามาครับไอซีที่เบคอนไม่รีบครับและดูครับไม่รีบอะไรล่ะบวกแล้วครับได้ป้อมเสร็จเรียบร้อยครับและมีการนัวเร็วมากครับและดับเบิลโครับถูกชุบด้วยบริกาโบเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งแวบเข้ามาแต่ว่าตัวเองโดน
โอ้ดีมิกครับ
damage จากมิสเตอร์ซันและเสียไป 4แบบนี้ครับและรีมิกครับมีเกาะเกิดใหม่และรออีก50วินาทีครับเหลือเพียงแค่เชลลี่คนเดียวครับที่จะกันป้อมครับและเป็นการพลิกเกมจากอัลฟาเรสหรือเปล่าครับจังหวะนี้เอาฮะ
เอา อาฟาเรสกำลังจะเดินไปเอา 3แต้มฮะ
โอ้และ 3แต้มครับเอาครับลังเลหรือเปล่า และเหมือนจะไม่ลังเลเพื่อนบอกว่าไปครับลุยฮะ
ไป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 
กัดวายตอนนี้เก็บ stack อยู่ครับเพื่อที่จะดันเข้ามาฮะเขาต้องปกป้องไอ้รถคันนั้นให้ได้ครับไอ้รถคันนั้นที่อัลฟาเรสที่ห้ามทางฝั่งเจลลี่ตีแตกไปครับและเจลลี่พุ่งเข้าไปต้องไปตีรถครับต้องไปตีรถให้ได้ครับต้องตีรถให้แตกครับเอาละตีรถแตกครับเป็นโอกาสที่ยื้อได้อยู่ครับตอนนี้ต้องหาคนแทงในการตีป้อมครับสำหรับอัลฟาเรสและดูครับช่วยกันตีช่วยกันหวด
เจนี่พุ่งเข้าไปหารถ เจนี่เข้าไปหารถเจนี่เข้าไปหารถ มีก่อเกิดมีก่อเกิด
ช่วยกันตีช่วยกันหวดนะเอสซีครับตายแล้วครับ 1ตัวครับ1วินาทีเกิดขึ้นมาช่วยกันตีครับและดูครับกดทุกอย่างครับและแน่นอนครับอัลฟาเรสครับเป็นทีมแรกที่ชนะไอทีซีเบค่อนเก็บ3แต้มเต็มไปได้ครับอัลฟาเรส
มีชาโดมีก่อเกิดตายไปแล้วหนึ่งตัว ช่วยกันแทงผัดกันแทง ผัดกันแทงแล้วตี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 แล้วเรียบร้อย
โอ้ ช็อตเดียวครับเปลี่ยนชีวิตครับ ตรงกลางที่ฝืนปลุกเขา